สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะพามาดูสวนอินทผลัมนะ เป็นทางกลับที่จังหวัดศรีสะเกษนะ อากาศดีมากเลย เดี๋ยวเราจะไปดูสวนอินทผลัมกันนะ นี่จะเป็นสวนอินทผลัม เดี๋ยวเรามาดูว่าราคาจะแพงไหม ดูต้นอินทผลัมฮะ โอ้ยโดกอะแท้
เดี๋ยวขากลับเขามาแวะ
ฟังนั่นก็มีมี
เดี๋ยวขากลับมาแวะเข้าเขา
มีสีม่วงบ่นั่นเด็บสีม่วงไอ้ข้างหน้าพุ่น อินทผลัมไหมจ๊ะ มาเลือกอินทผลัมกันแล้วนะจ๊ะ ที่เลือกอินทผลัมสวยมากเลย คุณแม่ตัดอินทผลัมสวยมากเลยโอ้ยเลิศ
บอกด้วยสวนม่วงน้อยอินทผลัม
สวนม่วงน้อยอินทผลัมนะจ๊ะมาง่ายมากติดกับถนนใหญ่เลย
มาง่าย ใช่ บ้านแพง
บ้านแพงนะคะ เข้ามาจากถนนใหญ่ประมาณสามร้อยเมตรเองนะคุณแม่เนาะ
หาง่าย จ้า
โอ้นิดเดียวเอง
คนซื้อน่ารัก แถมฟรีสีแดงด้วย
ใช่ค่ะ อร่อยด้วยอุ้ยเนี่ยสวยมาก
จับได้ไหมเนี่ย
จับได้แต่ห้ามเด็ด สวัสดีจ้ะวันนี้นะเราก็จะไปตัดอินทผลัมนะจ๊ะอินทผลัมที่จะไปตัดเนี่ยไม่ใช่สีขาวนะจะเป็นสีแดงแรงฤทธิ์นะจ๊ะตามมาเลย สวน สวนม่วงน้อยอินทผลัมนะจ๊ะอันนี้จะเป็นอินทผลัมสีแดงแรงฤทธิ์นะลูกสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะสอนวิธีการตัดนะจ๊ะขอสองพวงนะแม่ <laughs> พวงไหนใหญ่นะ นี่นะจ๊ะตัดแบบนี้นะ เออเดี๋ยวนะพวง พวงนี้ละกัน เออ ลูกสวยมากเลยทำไมหล่นแล้วอ่ะมันสุกแล้วเหรอ อุ้ยแม่มันหล่นเยอะมากเลยอ่ะ เหมือนมันสุกแล้วอ่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะแม่ อ่ะอีกพวงหนึ่ง คัดค่ะ <laughs>